พลอยเปิดใจถูกแฉเป็นนางเอกโดนรวบคาโรงพัก ไม่เกี่ยวเรื่องผู้มีอิทธิพล แฉนางเอกดังโดนรวบคาโรงพัก พลอยเปิดใจแล้วครับ เผยเรื่องราวถูกฟ้องจากการโพสต์เรื่องทำสระว่ายน้ำ ไม่ใช่เรื่องผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอิทธิพล พลอยเฌอมาลย์ครับเปิดใจในรายการ เผยกรณีที่มีคนออกมาแชร์ว่าเป็นนางเอกโดนรวบคาโรงพัก คือเป็นเรื่องราวจากกรณีที่ถูกฟ้องร้องเรื่องการทำสระว่ายน้ำที่บ้านพักที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นประเด็นมาพักหนึ่งแล้วตอนแรกเราก็ใจเต้นว่าไม่อยากให้มีปัญหา จริงๆไม่อยากมีเรื่อง แต่พอเห็นเนื้อความที่เขาสื่อสารออกมาแล้ว พลอยว่าต้องออกมาพูดเพื่อปกป้องตัวเอง เรื่องดังกล่าวนั้นเป็นประเด็นต่อเนื่องมาจากการจ้างช่างมาทำสระว่ายน้ำ คือไม่ใช่เรื่องจากผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอิทธิพลทางเชียงใหม่ ที่พลอยไปกล่าวว่าแต่อย่างใด สระว่ายน้ำนั้นมีราคาเกือบ สองล้านบาทของพลอย เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องตั้งแต่ปี หกสิบ โดยพลอยได้โพสต์รูปพร้อมประกาศตามหาตัวผู้รับเหมา คือยอมรับว่าเราผิดที่ลงรูปเขากับลูกชายเขา คือรีบก็ลืมตัวไป คิดว่าเผื่อจะมีเบาะแสเขา จนมีคนมาท้วงติงว่าให้เบอร์รูปหน่อย เพราะอาจจะโดนฟ้องกลับได้ ก็ลบไป ซึ่งตัวเองก็โดนจากตรงนี้ เขาเอาไปแจ้งความพลอยที่เชียงใหม่ คือกลั่นแกล้งเรา ทั้งที่เขาเป็นคนผิด สระว่ายน้ำพลอยจ่ายเงินไปแล้ว หนึ่งล้านบาท เป็นสระไฟเบอร์กลาส ตอนนี้กลายเป็นที่เลี้ยงลูกออนไปแล้ว วันที่ไปที่สถานีตำรวจก็ไปอย่างเงียบๆแต่ก็ไม่ทราบว่านักข่าวรู้ได้อย่างไร ส่วนคนที่ออกมาแฉนั้นก็พูดแบบบวกเพิ่มไปเยอะมาก เกินความเป็นจริง ว่าพลอยโดนรวบ นักข่าวรอไปทำข่าว พลอยก็ไปไล่ก็ไปด่ากราดเขา คือพลอยว่ามันรุนแรงไป ขอร้องเลยว่าเลิกสร้างภาพพจน์พลอยเป็นแบบนี้สักที คือพลอยชิลมาก และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดของสาวพลอยเฌอมาลย์บางช่วงบางตอนครับ ที่เธอนั้นได้ออกมาเปิดใจให้เราได้รับฟังกัน เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ